หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือที่เรียกกันสั้นๆว่ากระดูกทับเส้น มักพบในผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ที่เริ่มมีความเสื่อมของกระดูกสันหลัง หรือการใช้งานกระดูกสันหลังไม่ถูกต้อง เช่น มีอิริยาบถที่ไม่เหมาะสมในชีวิตประจำวัน กลุ่มออฟฟิศซินโดรม เช็คอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท 1. ปวดหลัง ปวดเอว ปวดร้าวลงที่ขา มักจะปวดเวลาเดินมาก ก้ม นั่ง ไอ จาม หรือเบ่งถ่าย 2. ในกรณีเป็นมาก ขาและเท้าจะชาและอ่อนแรง 3. อาจจะกั้นปัสสาวะไม่อยู่ 4. หากเป็นนานอาจทำให้กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงและลีบลง ไม่สามารถยกขาขึ้นเหยียดตรงตั้งฉากได้ 90 องศาเวลานอนราบ หมอนรองกระดูกสันหลังจะเสื่อมสภาพตามอายุและการใช้งาน จะช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและปัจจัยเสี่ยง รู้ทันสัญญาณเตือนกระดูกทับเส้น ดูแลรักษาแต่เนิ่นๆ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนหรือผู้เชี่ยวชาญเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399